สวัสดีตอนเย็นๆ วันนี้จะไปเที่ยวทุ่งนากันนะจ๊ะ เอ้า ไปทำไม อยากรู้ก็ตามมาเลยจ้า ก็ได้เวลาปกติ เวลากิจวัตรประจำวันของยายเฟื่องนะจ๊ะ อืม จะมากางผ้าแมงจ้า นี่ได้เอาลงแล้วหนึ่งหลัก ลงไม่ลงก็ต้องมากางทุกวันนะจ๊ะ บางวันก็ลง บางวันก็ไม่ลงจ้ะ ก็หาทำกันไป แต่ก็ต้องเก็บต้องกางทุกวันนะจ๊ะ ถ้าว่าไม่เก็บ บางทีมันมีลมกลางวันจ้ะ มันจะตีผ้ายางขาดหมดเลย เราก็เอาลงแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มัดเอาไว้ด้วยจ้ะ มัดติดเสาไว้ด้วย เผื่อลมแรง <laughs> ก็อาศัยเปิดเอาหลายๆหลอดหลายๆอันเอาจ้ะ เปิดไฟล่อแมลง ถ้าเปิดหลอดเดียวก็ได้นิดเดียว ผสมเล็กผสมน้อย หลักละนิดหลักละหน่อยค่อยผสมจ้า นี่แหละจ้ะ เปิดกลางทุ่งนาแบบนี้แหละจ้ะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ระยะนี้ไม่ค่อยมีแมงดามาลงเลย แมงก็หาย หายากแล้ว แมงดา น่าจะค่อยสูญพันธุ์ไปแล้วนะ ขยายไม่ทัน ขยายไม่ทันคน คนกินเยอะเกิน <laughs> นี่จ้ะ ไฟเขาจะเปิดประมาณนี้แหละจ้ะ มีหลอดไฟแล้วก็มีผ้า เวลาเขาบินมา เขาจะหล่นลงไปในชามนี่แหละ เกือบเสร็จแล้วล่ะจ้ะ เหลืออีกหลักเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เปิดไฟเช็คดูแล้วจ้ะ ว่าหลอดไหนติดบ้างไม่ติดบ้าง จะได้แก้ไขกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ